การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครจังหวัดนนทบุรี เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีชั้น ห้า ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์และสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายวัฒนาศักดิ์สุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนนทบุรี ได้มอบหมายให้นายวสันต์จารุสังข์ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนภารกิจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีทั้ง หก อำเภอของจังหวัดนนทบุรี โดยผู้นำอาสาต้องสร้างเครือข่ายเป็นผู้นำ ต้องลงมือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการพิทักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน ในพื้นที่หมู่บ้านของตัวเองเป็นต้นแบบ และสร้างเครือข่ายในเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อไป การประชุมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม เครือข่ายเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพในโครงงานอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน หนึ่งร้อย คน ได้รับความรู้ความเข้าใจและแลกเปลี่ยนการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ซึ่งกันและกัน พร้อมจะนำไปพัฒนาในเขตในวันรุ่งขึ้นที่ตัวเองต่อไป กาญจนา สุภารมณ์ กรรมการเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อำเภอบางบัวทอง